เป้ย ปานวาด เผยความโล่งใจปิดจบแบบไม่มีน้ำตาลั่นหมดโอกาสกลับไปคืนดี นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสตรองสุดๆสำหรับเป้ย ปานวาดที่ก่อนหน้านี้ก็เจอมรสุมปัญหาครอบครัวที่แม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะยังไม่ออกมาพูดแบบชัดเจนว่าสถานะตอนนี้เป็นแบบไหนจนแฟนๆต้องคอยส่งกำลังใจให้นักแสดงสาวกันอย่างรัวๆล่าสุดสาวเป้ยมาร่วมรายการสามแซ่บก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวพูดคุยกับสามพิธีกรหนุ่มกรรชัย แอปทักษอรและชมพู่อารยาโดยได้เล่าถึงความสตรองของเธอที่กว่าจะผ่านมรสุมนี้มาได้ พร้อมกับเป็นเป้ยคนใหม่ที่มีความสุขและความเข้มแข็งมากขึ้น ชมพู่มันยากไหมสำหรับเรา เป้ยไม่ยากเลยเป้ยชิลมากมันน่าจะเป็นระยะเวลาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจคือครั้งนี้เป้ยไม่มีน้ำตาอะไรเลยอะเป้ยตัดปิดจบเร็วมาก ชมพู่เหมือน energy เป้ยมันฟรีมันไม่เหมือนเมื่อก่อนคือเหมือนเป็นคนละคน แอปว่ามันเหมือนเป็นสอง part นะคือความชินอาจจะทำให้เราไม่ร้องไห้แต่ความฟรีความรู้สึกสบายความสุขความรู้สึกเข้มแข็งมันต้องมาจากอะไร เป้ยเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะโฟกัสเรื่องนี้มากเกินไปพอเราไปเปลี่ยนโฟกัสเข้าใจตัวเองแล้วมองตัวเองมากๆเห็นคุณค่าตัวเองมากๆฟังตัวเองมากๆทุกอย่างเป้ยว่ามันเกี่ยวข้องเป้ยรู้สึกโล่งใจมากๆยิ้มที่ออกมาในรูปแบบนี้ หนุ่มมันมีโอกาสกลับมาไหม เป้ยไม่มีแล้วค่ะ ชมพู่ไม่มีหรอกเพราะเขาเป็นอีกคนแล้ว